สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องแม่ลูกพระเครื่องนะคะ พี่ขาลูกค้าคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาได้นะจ๊ะพี่หรือว่า add ไลน์มาได้เลยจ้ะพี่ที่เบอร์โทร 0811081964 นะจ๊ะหรือ 0840659180 จ้ะสองเบอร์นี้คุณลูกค้าสามารถโทรได้ทั้ง2เบอร์หรือว่า add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยจ้ะวันนี้มีโปรโมชั่นจ้ะพี่องค์ละ500 บาททุกองค์จ้ะซื้อ1องค์นะคะจัดส่งเก็บปลายเงินปลายทาง50 บาทซื้อ2องค์ 1,000 บาทจัดส่งฟรีจ้ะพี่เพราะฉะนั้นต้องซื้อ2องค์จ้ะพี่คุ้มกว่านะคะองค์เดียวหนูบวกปลายทางนะจ๊ะแต่ซื้อ2องค์หนูไม่บวกปลายทางจ้ะมาจ้ะพี่องค์แรกจ้ะ เป็นเหรียญปูสุดจ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆนะคะคุณลูกค้า เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญปูสุดวัดกาหลงจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ EP นี้นะคะ500 บาททุกองค์จ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะภาพไม่ชัดพี่อะไรนะจ๊ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นต่อโค้ดเลข7จ้ะพี่นะคะ เขย่านะคะเหมือนมีกิ่งนะคะพี่เขย่าเหมือนมีกิ่งด้านในนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทจ้ะหลวงพ่อคล้ายจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่โปรโมชั่นนะจ๊ะโปรโมชั่นจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันจะเป็นเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมจากคุณลูกค้านะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะ ตามภาพจ้ะพี่ add ไลน์ทั้ง2เบอร์ได้เลยนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ เหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพิมพ์2หน้านะจ๊ะเป็นพิมพ์2หน้าจ้ะนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระชัยวัดหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะ ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ หลวงพ่อทวดจ้ะ หลังหนังสือจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทนะคะฝากคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่กดติดตามกดถูกใจให้ช่องแม่ลูกพระเครื่องด้วยนะคะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่จ้ะนะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ซื้อ1องค์เก็บปลายทางนะคะซื้อ2องค์ไม่เก็บจ้ะพร้อมโอนจัดส่งให้ฟรีเช่นกันจ้ะ หลวงพ่ออีจ้ะห่วงเชื่อมจ้ะ นะคะ500 บาทจ้ะปลายทาง50 บาทจ้ะ นะจ้ะ ชินราชใบเสมาจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปู่เอี่ยมจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เนี่ยจ้ะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ500 บาทนะจ๊ะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปู่เอี่ยมจ้ะ พ่อกันจ้ะพี่นะคะ มีพศบอกด้วยจ้ะพี่นะคะ เหรียญเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะซื้อ1องค์บวกปลายทาง50 บาท2องค์จัดส่งให้ฟรีค่ะ ปลายทางก็จัดส่งฟรีนะคะถ้าเกิดได้ซื้อ2องค์นะคะคุณลูกค้า องค์นี้เป็นปากน้ำจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทาจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะโปรโมชั่นนะคะพี่ช้าหมดอดนะจ๊ะนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ชินสีจ้ะพี่นะคะ500 บาทจะเป็นพระกุนะคะ พระกุไม่ทราบกุไหนจ้ะพี่นะคะตามสภาพจะภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะ 0840659180 จะ500 บาทจ้ะปิดพระและรบกวนบอก EP จ้ะนางพญาจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทตรงกลางจะเป็น หมุดสีทองนะคะพี่นะคะเป็นดอกไม้เป็นคล้ายๆดอกอะไรสักอย่างจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ศิวลีจ้ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะจ๊ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อไปจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทเช่นกันจากคุณลูกค้านะคะ ชัดไหมเบอร์ไหมชัดไหมเบอร์ไหมด้านหลังเป็นยันจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อที่ไหนสร้างจ้ะ500 บาทจ้ะพี่ พ่อไปจ้ะ500เช่นกันจ้ะพี่นะคะ นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวง สมเด็จอะไรสักอย่างจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะปลายทาง50 บาทจ้ะ ท้าวเวสปูหมุนจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ มียันปูหมุนนะจ๊ะนะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พ่อเงินมะไฟจ้ะพี่นะคะ กุวัดท่ามะไฟนะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่500 บาทจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น สมเด็จเก่าๆจ้ะ เป็นสมเด็จเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะ500 บาทจ้ะพี่ คุณลูกค้าสนใจนะคะพี่คุณลูกค้าแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะแอดไม่ขึ้นแนะนำโทรหาค่ะ เหรียญปูไข่จ้ะพี่วัดเชิงเลนจ้ะ 500 บาทจ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะ เป็นห่วงเชื่อม500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมจ้ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้าจะออกเนื้อสนิมแดงหน่อยๆนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ รูปหล่อพ่อยอดจากวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะ เนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ เก่าๆนะคะด้านหลังจะเขียนว่าพ่อเงิน2515จ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญจอบจ้ะพี่นะคะขอบเก่าๆจ้ะพี่500 บาทจ้ะ พระรอดจ้ะพี่ลงรักทองจ้ะ เนี่ยจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะ มีจานนะคะพี่นะคะจะมีรอยจานนะคะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ สมเด็จจิตรดาจ้ะพี่ไม่มีกล่องนะจ๊ะได้มาแบบนี้จ้ะ500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสมเด็จจิตรดาจ้ะ ชินราชจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ปลายทาง50 บาทจ้ะ ลูกสะกดปูสุกจ้ะพี่นะคะเขียนว่าหลวงปู่สุขนะจ๊ะเนี่ยค่ะ ด้านบนกับตรงท้ายจะหุ้มทองอย่างนี้นะคะได้มาแบบนี้จ้ะ500 บาทจ้ะ สมเด็จโตจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยจะมีรอยจานจากคุณลูกค้ามีรอยจานนะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางองค์เดียว50 บาทนะคะปิด2องค์จัดส่งให้ฟรีจ้ะไม่มีปลายทางจากคุณลูกค้า นะจ๊ะ500 บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะ อันนี้พระชัยวัฒน์จ้ะ ชัยวัฒน์ไม่ทราบพิมพ์นะคะนะคะ ตามภาพจ้ะ500 บาทจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านกล่องไม้ขีดจ้ะ500 บาทเช่นกันจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์มาได้เลยนะคะ0840659180 และเบอร์โทร0811081964 คุณลูกค้าสามารถโทรมาได้ทั้ง2เบอร์นะคะ add ไลน์มาได้ทั้ง2เบอร์โทรมาเลยรบกวนแจ้ง EP ให้แม่ค้าด้วยนะคะโปรโมชั่นนะคะองค์ละ500 บาทจ้ะพี่จ๋าคุณลูกค้าปิด1องค์นะคะค่าจะส่ง50 บาทจากปลายทางแต่ถ้าเกิดปิด2องค์นะคะเก็บปลายทาง 1,000 บาทหนูไม่ได้บวกค่าจัดส่งนะคะพี่ขาส่วนจัดส่ง พร้อมโอนจัดส่งให้ฟรีอยู่แล้วค่ะพี่ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะฝากคุณลูกค้ากดติดตามให้ช่องแม่ลูกพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ